โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อย่างหัวข้อคลิปนะครับ ก็คือเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ หรือว่าให้ดูนะครับว่า Lina C6 เนี่ยนะครับ โอ้โห ความแตกต่างเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงนะครับ แล้วก็จาก C2 เนี่ยนะครับมา C6 เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ตัดสินใจกันว่าควรจะมาไหมนะครับ หรือว่าปล่อยให้มันอยู่ในตู้เปิดมาเรื่อยๆจนได้ C6 นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK GAME TOPUP CENTER บริการรับเติมเกมมือถือ ขายบัตรเกมราคาถูก ปลอดภัย เติมไว 100%เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 2ของทุกวันไม่มีวันหยุด หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับ สามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับ หรือว่ากดแอดไลน์ @acktopup อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากPONG89ด้วยนะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูสกิลที่มันขึ้นมานะครับ ในส่วนของตอน C6 นะครับ ในส่วนของตอน C6 เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยก็คือผลข้ามขีดจำกัดนะครับ เปลี่ยนแปลงจำนวนเป้าหมายเนี่ยจากปกติเนี่ยนะครับ เขาจะเป็นแค่ศัตรูที่เรียกว่าเป็นศัตรูแถวหน้านะครับ ไอ้ buff อันเนี้ยนะครับจะติดลดเกราะแค่ศัตรูแถวหน้านะครับ แล้วก็ ตัวของ ผลของลดพลังป้องกันเนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 41% นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 41% เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่าในอันที่มันเริ่มต้นนะมันเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวขอดูในตู้นะครับ ว่าพลังป้องกันเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้มันลดพลังป้องกัน 18% นะตามที่มันเขียนไว้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเท่านี้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่มีตัวลีน่าที่เป็นตัวเก่าแล้วเนาะ แต่ว่า ให้เพื่อนๆรู้ไว้แล้วกันนะครับ ว่าตอน C6 เนี่ยนะครับ มันขึ้นมาเป็นอย่างที่ตัวเลขมันเขียนนะครับว่า 41% นี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูนะครับ มันจะมีชนิดของการลดพลังป้องกันเนี่ยนะครับ2สี ของลีน่าเนี่ยนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ในส่วนของบิสกิตนะครับ ถ้าเป็น buff ของบิสกิตเนี่ยนะครับ จะเป็นโล่สีดำเห็นไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะไม่ทับกันนะครับ มันจะไม่ทับกัน หมายความว่าพอเวลาที่เราได้ลีน่ามาแล้วเรากด buff เนี่ยแล้วเรามีบิสกิตอยู่ในตี้เนี่ยนะครับ มันก็จะแบบแรงจัดนะครับ ซึ่ง ไอตัวที่ เรียกว่ามีอีกจะเป็นคนละสีกับของบิสกิตแล้วกันนะ น่าจะเป็นตัวของอสุรานะครับ ที่เอาไว้ใช้ลง ดัน ไฮดรานะครับ นี่นะครับตัวนี้ไฮดราเนี่ย ก็ใช้อสุราลงนะครับ แต่ว่าของอสุราเนี่ยลดลง 13% นะครับ ซึ่งความแตกต่างของแบบ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
skill ตัวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูเลยในดันนะครับ ขึ้นมาจาก C2 4 ตัวนะครับ ตีแรงขึ้นที่ทำให้ปาสคาวของผมเนี่ย อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับที่ผมทำปาสคาวไปแต่ว่าปาสคาวผมเป็น C0 เนาะอันนี้ผมไปแลกมาแล้วก็เปิดได้ 1 ตัวนะครับ มันก็เป็น C2 มันทำให้ปาสคาวผมเนี่ยนะครับ ยิง 2 ทีนะครับ แรงมาก ให้ดูให้เห็นในดันดีกว่านะครับ มันจะง่ายกว่านะครับ คือแค่ลำพังอ่ะ C2 มันก็เก่งแล้วนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนการลำดับการจัด skill ของปาสคาลนะครับ ที่เอาไว้ใช้ลงดันไฮดราเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ 1 2 นะครับ 3 4 5 6 นะครับ แล้วก็ 7 มันก็เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่าลองดูนะมันนี้ก็คือทำให้ผมมายิง 2 ทีได้จากการยิง 3 ทีด้วยการใช้ buff ของลีน่าแทนนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ใช้ buff ของตัวนี้ละนะครับ ไม่ได้ใช้ buff อันนี้ละ ถ้าเกิดว่าเป็นอันก่อนเนี่ยผมจะใช้ buff อันนี้นะครับ เพราะว่า buff ลีน่าเนี่ยมันจะไม่ถึงข้างหลัง คือไฮด้าเนี่ย มันจะมี 2 ตัวหน้าเนาะนับเป็นแถวหน้า ถ้าไม่ได้อยู่ในส่วนของขั้นที่เป็น C6 เนี่ยนะครับ ส่วนในขั้นของที่เป็น C6 เนี่ยนะครับ เขาจะ buff ไม่ถึงหัวกลางที่เป็นตัวหลังนะครับ แล้วก็ทำให้ยิงแรงขึ้นแบบว่าระเบิดมากนะครับ ให้คุณสังเกตดูนะครับว่าเห็นไหมว่าตรงหัวเนี่ยนะครับ มันจะมีโล่สีดำอยู่นะครับ อันนี้ก็คือโล่ลดเกราะของบิสกิตนะครับ ที่เป็นโล่ 20% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอลีน่าในการ buff นะ ต้องบอกว่า ในส่วนของตัวอัศวินผมอะ ปาร์ตี้อัศวินผมอะ support แบก damage นะครับ เพราะว่า support อะลีน่ามีทุกอย่างนะครับ มี cri damage นะครับ มีลดเกราะนะครับ support อะแบก damage เลย ผมไม่จำเป็นที่ต้องทำ damage ให้มันเยอะ หรือว่าก็เอาทำแค่ให้มันพออยู่ในระดับที่มันฟาร์มได้ในชั้นนั้นๆอะนะครับ เห็นปะโห ขึ้นมา 69,000นะ จากคลิปที่แล้วผมยิงเท่าไหร่อ่ะ 50,000 ประมาณ 49,000 ประมาณนั้นอะ 45,000 แล้วต้องยิง 3 ทีอะ นึกออกไหม แต่เนี้ยขึ้นมาแบบแรงแบบในชั้นเดียวกันนะ แรงกระจายมากนะครับ อาจจะมีการทำของปรับขึ้นมานิดนึงคือแค่ผมปรับให้ อัตราจุดอ่อนกับอัตรา cri เนี่ยมัน cri เป็น 2 อย่างนี้มันเป็น 100% เท่านั้นเอง นะเห็นไหมยิง2ที ยิง2ทีจริงๆปกติมันจะยิง2ทีแหละไอตีสุดท้ายเนี่ยมันเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับนิดเดียวนะครับรอบนี้อาจจะแบบ เบาลงไปนิดนึงนะครับตัวเลข damage ของปาสคาลผมมันยังไม่สุดไงแต่ว่า buff ของลีน่าเนี่ยนะครับคือตัวสุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่น content อื่นๆเนี่ยนะครับโดยปกติผมก็จะเอาลีน่าเนี่ยนะครับลงอยู่แล้วนะครับนอกจากดันทั้ง3ดันที่ว่าไปนะครับมันมีลีน่ามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจริงๆเนี่ยดันวัวมันอาจจะไม่ได้ใส่เนาะลีน่าก็ไปใส่ buff บิสกิตเอานะครับ แต่ในส่วนของลีน่าที่เป็น C2 เนี่ยนะครับมันก็ได้ใช้อยู่แล้วอันนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าจะทำอยู่ที่ในระดับ C2 นะครับเพื่อที่จะเอาค่า cri damage นะครับบวก 34% นะครับแล้วก็หรือว่าจะเอาใส่ไว้ในตู้อย่างนั้นแหละนะครับในตู้แรกนะแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งที่มันได้เนี่ยเป็นลีน่า C6 มาเนี่ยนะครับก็จะทำให้เอาไปยิง ในส่วนของดันที่เป็น Hydra ได้ด้วยนะครับ เอาไปลงตรงส่วนอื่นที่เป็นด่านทั่วไปนะครับ ด่าน Nightmare อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปลงหอ buff ลงหอทำนู่นนี่นั่นนะครับ คือผมมองว่าตัว support ตัวนี้มันยังไงของผมอะมันได้เล่นในทุกคอนเทนต์อะต้องบอกเลยว่าทุกคอนเทนต์นะครับ ถ้าไม่ได้มีตัวอื่นมาเปลี่ยน อาจจะเป็นแบบไม่ได้ลงทุกทีมอะไรเงี้ยเพราะว่า Nightmare มันมี 2 ทีมเนาะนะครับ ก็ได้มาเนี่ยก็ถือว่าดวงดีนะครับ ออกก่อนนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ อาจจะเทียบให้ดูสั้นๆนะครับเทียบให้ดูสั้นๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะ ไปแล้วสวัสดีครับ